ภูมิปัญญาแห่งจิตวิญญาณ จงฟังภูมิปัญญาของหัวใจ และจิตวิญญาณของคุณ คุณคือวิญญาณนิรันดร์ และวิญญาณของคุณไม่เพียงมีอยู่บนโลกนี้ แต่ยังอยู่ไกลเกินกว่าทั้งหมดนี้ ช่วงเวลานี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากขณะนี้ เราถูกขอให้ก้าวข้ามธรณีประตูสู่ชีวิตใหม่ และวิถีชีวิตใหม่ในโลกใบใหม่ ปัญญาภายในและการนำทางของเราคือ สิ่งที่จะมองเห็นเรามากกว่าสิ่งใดภายนอก รวมถึงความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ว่าพวกเขาจะพูดว่ารักเรามากเพียงใด หรือกำลังเดินบนเส้นทางไปพร้อมกับเรา ฉันได้พักผ่อนอย่างลึกล้ำในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเหลืออีก1 สัปดาห์ ฉันพบว่าคำแนะนำนั้นชัดเจน และขยายออกไปมากกว่าที่เคยเป็นมา ในที่สุดเราต้องเป็นจริงในตัวตนของจิตวิญญาณของเรา และโอบรับความเป็นพระเจ้าภายใน เพราะเราจะต้องนำทางน่านน้ำที่ไม่มีที่ แผนที่ และพื้นที่ที่ไม่มีบันทึกไว้ แต่เราไม่เคยอยู่คนเดียวเลย แท้จริงแล้วมีการนำทางและดูแลทุกย่างก้าวของขณะนี้ มีการเข้าร่วมอย่างมาก ฉันไม่สามารถแม้แต่จะพูดเรื่องนี้ได้ แต่การเยียวยาอันยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นภายใน ความจำเป็นในการทำให้ผู้อื่นพอใจเพื่อทำให้เป็นเลิศ เพื่อที่จะชนะใจผู้อื่น ทุกสิ่งที่ทำสำเร็จทางโลก และแสดงออกเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเราทุกคนที่ถูกแยกออกจากกันแท้ ขอให้เราเปิดกว้างมากขึ้น แทนที่จะวิ่งหนีจากความเปราะบาง จากบาดแผลภายในของเราเอง ให้แสวงหาพื้นที่ภายใน และแสวงหาความอุดมสมบูรณ์ภายใน เราทุกคนมีความสมบูรณ์ เราทุกคนล้วนเป็นปรมาจารย์ วิญญาณ ในฐานะที่เป็นตัวตน ความทะนงตนหายไป เราจึงมีแนวโน้มน้อยลง ที่จะติดตามฝูงชน แต่แท้จริงแล้ว เพื่อค้นหาดาวเหนือที่แท้จริงของเรา โดยปล่อยให้ภูมิปัญญาของจิตวิญญาณนำทางเรามากกว่านี้ เพื่อพยายามเข้าไปลึก และล้ำลึกยิ่งขึ้นภายใน ในขณะที่เราพร้อมสำหรับแต่ละขั้นตอนสู่การไม่มีแผนที่ คำแนะนำจะมาในเวลาที่เหมาะสมและทรงพลัง ดังนั้นฉันกำลังพบว่าความรักนั้นกว้างขวางในตอนนี้ และการนำทางภายในก็เช่นกัน ใช่เราทุกคนต้องใช้ศรัทธาอย่างก้าวกระโดด เพื่อเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นสู่สิ่งใหม่ ไปสู่ความไม่รู้อย่างลึกซึ้ง และแท้จริงเมื่อเราอยู่ในความไม่รู้ จิตวิญญาณจะจดจำ แท้จริงแล้วพลังงานกำลังขจัดสิ่งเก่าออกไปทีละชิ้น และเราก็กำลังก่อตัวขึ้นในรูปแบบใหม่ที่สูงกว่ามาก ขยายจิตสำนึกเพิ่มขึ้นในแต่ละช่วงเวลา การรับรู้ของเราก็เช่นกัน ยิ่งถามยิ่งได้รับ ฉันขอความรู้ ความเข้าใจ ข้าพเจ้าขอใช้ปัญญา ฉันขอคำแนะนำจากทุกย่างก้าว ข้าพเจ้าขอให้ใจข้าพเจ้าเปิดรับความรัก และการได้รับความรักในระดับที่มากขึ้น มากกว่านี้เพื่อยืนหยัดในความจริงอันสูงสุดของฉัน และดำเนินชีวิตตามนั้น ไม่ว่าชีวิตจะนำพาสิ่งใดมา เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ย่อมมีความสงบภายใน มีความสมดุลภายใน เมื่อเช้านี้ มีคนบอกฉันว่า ชีวิตส่วนใหญ่ของเขา ต่อสู้อย่างหนัก มักจะต่อสู้ทุกวิถีทาง ตอนนี้ฉันได้รับคำสั่งให้ยอมจำนน และยอมให้ตัวเองได้รับของกำนัลจากพระเจ้า เพื่อให้ฉันจะได้เดินในความปีติยินดี และสวยงาม และสัมผัสกับพลังแห่งความรัก ในระดับที่สูงขึ้นและมากขึ้น ในความเป็นจริง ไม่มีอะไรจะต่อสู้ มีเพียงบทเรียนวิญญาณในการเรียนรู้ และมากกว่าบทเรียนเรื่องพลังแห่งความรัก รักไร้เงื่อนไข แท้จริงแล้วมีเพียงความรัก เมื่อเราเริ่มตระหนักว่า ทุกประสบการณ์ ทุกการเผชิญหน้า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น มาถึงเราแล้วจริงๆ เพื่อที่เราจะสามารถขยายความเชี่ยวชาญในจิตวิญญาณ และสัมผัสพลังแห่งความรัก ในแบบที่ประเสริฐได้จริงๆ เราจะรู้สึกซาบซึ้งทุกครั้งที่ได้พบกัน ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กเพียงใด แต่ละคนนำของขวัญแห่งความรัก การเติบโตของจิตวิญญาณ และการบำรุงเลี้ยงวิญญาณ มาให้เรา หากเราเพียงแค่เปิดใจ รับของขวัญด้วยความรัก ด้วยความรักและความกตัญญู